สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนพาทุกคนมาเข้าป่านะคะ วันนี้วัน วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคารนะคะ ทุกคน วันอังคารวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวบอกไว้นะคะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน วันอังคารที่สิบห้านะคะทุกคน <laughs> จำเลขที่วันไม่ได้ซะแล้ว วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่านะคะ มาเก็บเห็ดค่ะ ทุกคนตามมาค่ะ เข้ามาแล้วนะทุกคน นี่ เก็บกองไว้เดี๋ยวเราจะตัดขานิดนึงวันนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่าง ฮ่าดูสิอยู่ในร่องน้ำ เดี๋ยวอยู่ข้างๆนี่ก็มี อึบ เก็บกองไว้ก่อน อยู่ในอุโมงค์นู่น โอ้ย นี่ เราก็จะตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะทุกคน อันไหนที่มัน เลอะมากๆก็จะไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปปัดอีกทีหนึ่งนะคะ บอกก่อนนะคะว่าอันนี้มันเป็นทางเข้านะคะทุกคน มันก็จะยังไม่เจอดอกใหญ่ ขับรถผ่านมานะคะทุกคน ถนนเปียกเลยอะ่ะ พอมาถึงก่อนจะถึงป่า ถนนแห้ง อุตส่าห์ดีใจนะเห็นถนนเปียก <laughs> แต่ที่ไหนได้ โอ้ย มาไม่ถึงป่าเรา ตอนนี้คนสั่งบลูเบอร์รี่เยอะมากเลยทุกคน แต่มันไม่มีเวลาไปเก็บน่ะ เนี่ยทำไมถึงตัดขาไปบ้าง เพราะว่าพี่ฝนจะพยายาม แต่ถ้าเราตัดขาไปเลย มันจะเสียเวลาเราเก็บได้น้อยไง อืม แต่ถ้า วันนี้ก็เอาที่ตักมาด้วยนะ ที่ตักบลูเบอร์รี่อ่ะ แต่ว่าถ้า ถ้าได้เห็ดน้อยเราก็จะตักบลูเบอรี่ไปด้วยวันนี้เลยนะคะ ปรากฏว่าเข้ามาเราก็เจอ เจอพอเจอเห็ดนะคะ พอได้นะคะทุกคน ดอกใหญ่แล้วนะ เขาดอกใหญ่แล้ว ขาใหญ่ขาอวบ เริ่มโตบ้าง เมื่อวานนี้ไปดูป่าบลูเบอร์รี่มา ก็ได้มาประมาณโลกว่าๆได้เห็ดมา เพราะว่า เดินตามทางเราเห็นไง แล้วก็เลยเก็บ แต่เราอะไม่คิดว่ามันจะมี เราก็เลยไม่มี ไม่ได้เตรียมอะไรไป เอาถุงไปใส่ ถุงมันมี ติดรถมาไง เราก็ เอาใส่ถุงนั่นแหละ ได้โลกว่าๆ แต่มันก็มีดอกสวยๆอยู่นะ ดอกใหญ่ๆสวยๆอยู่ ไม่ได้ถ่ายคลิปไง เพราะว่าเราไปดูป่าเนาะ เราไม่ได้ตั้งใจไปเก็บเห็ด ไปดูป่าบลูเบอร์รี่ เห็ดที่เก็บนี่ก็คือเห็ดที่ พี่ฝนปล่อยมันไว้นะ อืม พอดียังมันมีมันยังไม่มีคนเข้ามา มันก็เลย ได้เก็บ มันโต เอา ทิ้งไม่ลงถังซะงั้น อืม ดอกเป็นสีขาวเลย ฝนมันไม่ตกใส่เนาะ พี่ทาก เอากินซะ แม่ใกล้จะมาแล้ว วันเสาร์นี้จะได้ไปขายของหรือเปล่าไม่รู้ แม่มาวันอาทิตย์ กลัวแฟนขับรถไม่ไหว เพราะว่ามันต้องออกตั้งแต่ วันเสาร์ สี่ห้าทุ่มวันเสาร์อ่ะ แล้วก็คืนวันเสาร์เช้าถ้าเราไปขายของก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่อีก ทุกคน <laughs> แฟนก็จะไม่มีเวลานอน เพราะว่าขับรถไปสต็อกโฮล์มนี่ ขับไปรถที่ขับรถไปที่สนามบินนี่ ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่า เกือบหกชั่วโมงอ่ะ ถ้าขับอย่างเดียวไม่พักนะ สนามบินใกล้บ้านก็มี แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนเครื่องไง แม่ขึ้นเครื่องครั้งแรก เปลี่ยนเครื่องไม่เป็น เราก็เลยให้บินลงที่เมืองเมืองหลวงของสวีเดนนะคะ เขาไปเก็บกันตรงไหนเนาะฝนตกตก ดอกเหลืองๆส้มๆสวยเชียว เห็นเขาลงคลิปเรียวกัน ได้เยอะได้เยอะทำให้เราไม่ไปเจอกับเขาอย่างนั้น <laughs> วันนี้เอาถังแดงมานะนี่สองถังแล้วก็ถังขาวถังหนึ่ง นู่นทุกคนดูเห็ดผึ้งแม่มด แต่มันแก่แล้วล่ะ เนี่ย ทากกินซะยับเยินเชียว <laughs> สามพี่น้อง อืม เราก็เลาะเก็บเอาข้างถนนไปก่อน <laughs> ยังไม่ได้เข้าป่า เห็ดดินเริ่มออกกันเยอะแยะเลยนะ อ๋อ พี่ทากกิน ข่อยละย่างหามีด โอ้ย นี่ละตัดเห็ดเป็นจังสี่ละพี่น้อง <laughs> ตัดแล้วก็ทิม ว่างไปทั่วที่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตลอดดอกเด้อจ้ะ อันนี้พึ่งเขามากอะ จริงๆเห็ดหลายเด้อค่ะเด้อทุกคน แต่ว่ามันดอกมันบ่ทันได้ใหญ่หลาย นั่นน่ะ เห็นบ่ มาเบิดเดียวเด้เนี่ย พุ่นละขี้โม่แห้ง เก็บน้ำทาง <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็ด เห็ดดิน นี่ กำลังงามๆตุ่มๆ นี่นะ เสียไว้ปิ้งดิบ่เนาะเฮ้อ นี่ ไอกี้ชอบมากเลยนะเนี่ย นี่อีกดอกนึง อันนี้มันแก่แล้ว นี่ไง นี่ นี่ อันนี้มัน เถาละ นี่ เอาแต่ดอกงามๆเนาะ เอาถุงมาแยกใส่ อันนี้มันสิทรงอันนี้ล่ะ เอาแต่ดอกตุ่มๆพี่น้อง สิลองเบิ่ง ไปสิพาไปเบิ่งเห็ดข่อยจงไว้อ้าวเฮียอีก ใส่ละเออ <laughs> ไปไปเบิ่งเห็ดเหลืองกัน มันใหญ่แล้วพี่น้อง ก็หลายมือแล้วเนาะ นี่ นี่เด้ เห็นบ่ ตอนนั้นเป็นหัวอันไม่ขีดอยู่ ตอนนี้ได้แล้วเก็บได้แล้ว เห็ดหลายอยู่เด้อ แต่มันบ่ใหญ่ มันล่ะ ฝนตกบ่ต่อเนื่อง โอ้ย คือว่าสิบ่โตอยู่ในห้องน้ำพุ่น พุ่น ครึ่งถังเลยเด้ พุ่นล่ะ <laughs> น้ำถนนทีนี่ อึ๊บ แห้งแห้ง อืม เก็บเอาดอกเล็กมาซะงั้น ขาสั้นไม่เอาแหละ แน่นแน่น หญ้ามันแห้ง มันติดแน่นดีแท้ ล่ะ ขาอ้วนอ้วนเด้ ฮ้อนหน้าวืบๆอยู่ ล่ะ มองเกือบบ่เห็น พอฮ้อนแล้วก็บ่มีเสียงเว้าบัดทีนี้ <laughs> อ้าว มันแน่นทุกคน ถ้าถามว่าจะเก็บเห็ดให้ถูกวิธีให้สวย ให้ปิ้งเลย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ว่า วันหนึ่งก็น่าจะได้นิดๆหน่อยๆแหละ <laughs> เพราะป่าเรามันไม่ได้มีเห็ดเยอะจนแบบว่า เป็นที่ส่วนตัวนะเนาะมันต้องแบบว่า ใครไปก่อนก็ได้ก่อน ใครมาช้าก็ไม่ได้อย่างเงี้ยอืม เพราะว่าคนรู้เยอะ ง่ายๆเลยก็คือ แย่งกันเก็บนั่นแหละ <laughs> เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีคนรู้ตอนนี้คนรู้เยอะ คนรู้เยอะแล้วก็ป่าตัดไปอีกเยอะ อีกสองปีคาดว่าจะไม่ได้เก็บแล้วแหละ เต็มที่ก็จะได้เก็บอีกแค่สองปี ป่านี้นะคิดว่า โอ้ยดูในป่านู่นนะ อีกแล้วเด้อภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้วเด้อ เห็ดมาอยู่ในป่าหญ้าเนี่ย ป่าดอกหญ้าอีกแล้ว สวยซะด้วย ไม่เก็บก็ไม่ได้ เห็ดแบบนี้เล่นตัวไม่ได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้หายาก อุ้ย <laughs> อุ้ยพี่ทาก นั่นน่ะ ไปกินดอกนี้แล้วกันอ่ะ ถอนให้เลยอ่ะ ขนาดใส่ถุงมือยังตกใจอ่ะ <laughs> เขาก็หากินของเขาเนาะ หมดไป อืม ดอกนั้นมันผุ แมงกินตรงกลาง ปวกกิน ดึงออกมาขาเบ้อเร่อเลยดู เห็นไหม สวยมาก อืม ขา ขายาว แน่นตึ๊บเลย ทุกคนเชื่อไหมว่า จะได้เต็มถังแล้วนะ เนี่ย จะว่าหลอก ถังแดง <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยเอา ทุกคนเรามาเจอเห็ดอะไร อ๋อ เห็ดขาลาย เห็ดขาลายจ้ะทุกคน แต่ว่าเขาแก่แล้วล่ะ ปล่อยเขาไว้ ฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยฮ้อนสุดๆเลย ขนาดบ่ทันได้เข้าไปในป่าได้นี่ อันนี้เก็บอยู่เลาะทางเด้ ฮ้อนขนาดนี้เลย เข้าไปในป่าแห้งฮ้อนคักกว่านี้ ลมบ่ฮอด เห็นบ่ จงไว้นี่นะเห็นบ่ พุ่นล่ะเห็นบ่พี่น้อง อืมยังอยู่อยู่ จงไว้ตะกี้ เห็นบ่ ก็มีเกิดมาใหม่อีกนั่นแหละ อันเกิดใหม่เฮาก็จงไว้อีก คนมาเก็บก็เก็บไปบ่เป็นหยัง คนบ่มาเก็บเฮาก็ได้เก็บอีก ดอกใหญ่เนาะ ขนาดจงไว้มันก็ บ่ทันได้ใหญ่หลายปานใดเด้อ แต่ว่ามันดอกมันพอเอาแล้ว กินข้าวกับไข่ดาวมาสองหน่วยมื้อเช้านี่ กินข้าวน้อยๆ เขาบอกว่า กินข้าวน้อยๆ กินกับเยอะๆ จะไม่อ้วนว่าซั่น ลองเบิ่ง <laughs> ลองเบิ่งเนาะ มันสิแม่นบ่ล่ะ ปัดโธ ขาอ้วนอ้วน เนาะ เดี๋ยวเอามีดตัดขาอันนี้ ดินมันติดไปเยอะ ได้แล้วจ้ะทุกคน หนึ่งถัง ชิวๆนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจบคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราก็เก็บอีกนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยว ทำคลิปสองคลิปสามอีกวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บต่ออีกจ้ะ ถ้าไม่มีเราก็จะไปเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ ยังไม่ได้เข้าป่า อันนี้เก็บข้างถนนนะคะ หนึ่งถังนี่เก็บข้างถนน สวยงาม แล้วก็มาเจอกันคลิปที่สองต่อไปนะคะทุกคนตามมาค่ะ